สวัสดีครับทุกคนผม INK ครับในวันนี้ผมจะมาเล่น Line Rangers ในคลิปที่ 4 นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมสร้าง ID ใหม่อีก 1 ID นะผม เนื่องจากว่านะฮะคือตอนนี้ผมเล่นอยู่แล้ว 2 ID ใช่ไหม ก็คือ ID หลักกับ ID รองผมเล่นอยู่แล้ว 2 ID แต่คือผมอยากสร้าง ID ใหม่เพิ่มเติมเพราะว่าคือผมเวลาผมเล่นนะผมฟาร์ม ID หลัก ID รองแล้วก็ step ผมฟาร์มทั้ง ID หลักแล้วก็ ID รองใน stage พิเศษเนี่ยครบทั้ง2 ID แล้วคือทีนี้มันไม่รู้จะทำอะไรเงี้ยผมเลยอยากสร้าง ID ใหม่เพิ่มเป็น1 ID นะนั่นแหละแล้วก็ ID นี้เนี่ยฮะผมจะเปลี่ยนวิธีการเล่นนะฮะก็คือใน ID หลักกับ ID รองที่ผ่านมาที่เล่นเนี่ยเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะไม่เพิ่มเพื่อนอะไรเลยนะฮะเพื่อนผมก็จะมีอยู่แค่นี้นะฮะนั่นแหละแล้วก็เพื่อนผมก็จะมีแค่นี้แล้วก็ผมก็จะเป็นสายดองเพชรดองตั๋วดองมันทุกอย่างไม่สุ่มอะไรเลยนะนั่นแหละ แล้วก็กิวเนี่ยก็จะเข้าแต่กิวของตัวเองแต่ว่า ID เนี่ยผมจะลองเปลี่ยนรูปแบบการเล่นดูผมจะลองเข้ากิวของคนอื่นที่มีหลายๆคนจะได้ตี guild war ได้และจะได้รับเหรียญกิวได้เอาเหรียญกิวไปซื้อของได้ไงเพื่อนผมก็จะกดเพิ่มเพื่อนตรงนี้นะฮะ เพิ่มเพื่อนไปเพราะว่าจะได้มากดช่วยเหลือแล้วก็ส่งคะแนนมิตรภาพเยอะจะได้เอามาซื้อ booster อันนี้แล้วก็ได้ EXP เยอะขึ้นไงผมอยากจะทำภารกิจก็คือ เล่นภายใน1ปีเนี่ยจะต้องขึ้นเลเวล L ให้ได้นะฮะซึ่งใน ID รองตอนเนี้ยมันน่าจะได้ถึงแค่ประมาณ Ultra 90 ภายใน1ปีนะแต่ว่าอันนั้นคือผมไม่ได้กด booster ทุกวันไงถ้ากด booster ทุกวันเนี่ยมันอาจจะได้ถึงเลเวล L ก็ได้นะฮะแล้วก็ ID นี้เนี่ยฮะถ้าผมมีตั๋วเท่าไหร่ผมจะใช้ผมจะสุ่มให้หมดเลยผมจะไม่เก็บเอาไว้นะฮะคือเพชรอาจจะมีดองเอาไว้บ้างแต่ว่าตั๋วจะมีเท่าไหร่ก็สุ่มให้หมดเลยนะฮะและอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่า collabo รอบเนี้ยมันค่อนข้างโหดก็คือเนี่ยเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ2คือจริงๆมันมีละครั้งหนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็นครั้งที่2นะฮะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่พอไปเห็นแล้วเนี่ยพลังโจมตีมันเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างเยอะมาก4.6 ล้านป่ะถ้าจะไม่ผิด ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่าคือเห็นช่องคนอื่นเขารีวิวแล้วรู้สึกว่ามันโหดดีนะมันดูโหดกว่า collabo อื่นที่มานะไอ้ collabo พวกเมกูมินอคอพวกนั้นมันก็ว่าโหดแล้วนะพอมาดู collabo นี้ผมรู้สึกว่ามันดูโหดกว่ามันดูโหดกว่าอันอื่นมากๆเลยอ่ะผมเลย ขอเริ่มเปิด ID ใหม่ตอนนี้เลยก็แล้วกันนะฮะตอนแรกผมตั้งใจว่าจะสร้าง ID ใหม่ตอนเดือนมีนานะฮะแล้วก็สุ่มตั๋วลุงแต่ว่า พอสุ่มปุ๊บผมได้นี่ฮะตัวมูลหมอดูมาแม่งโคตรเกลือก็เลยยกเลิกไปเลยนะฮะนั่นแหละแล้วก็มาเริ่มสร้าง ID ใหม่ทีในตอนวันที่2เมษายนนะฮะก็เริ่มต้นเดือนใหม่พอดีนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวจะเล่น ID เดี๋ยวจะเล่น ID นี้เนี่ยแหละนะฮะก็ทำ quest กันก่อนเลยก็แล้วกันนะเริ่ม ID ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะอ่ะเคลียร์ stage หลัก3ครั้งนะโอเคทำ quest เสร็จแล้วนะก็จะได้ไอเนี่ยไอตัวเจสสิก้านี่มานะฮะ ก็เจสสิก้า ก็ ก็เหมือนเดิมอะทุกครั้งที่เล่นใหม่มันก็จะแจกของแบบนี้แหละนะฮะแล้วก็ผมจะพยายามสุ่มตามหาพวกลูเดียสนะฮะนั่นแหละอยากได้นะฮะ โอเคแล้วก็ได้เป็นตัวกาชามาตัวกาชามาเยอะเลยนะไอดีนี้ผมจะสุ่มอย่างเดียวนะฮะ มีเพชรก็เพชรเก็บไว้อยู่แต่ว่าตั๋วมีเท่าไหร่สุ่มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวต้องทำ quest พวกนี้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวนะตอนนี้มีตั๋วกาชากี่ใบเอ่ยมี11ใบสุ่มเลยนะไม่ต้องคิดมากจัดไป มา ปึ๊บ ได้เป็นตัวตัวบินโอเคตัวบินใช้ได้โอเค ได้ตัวบินมาก็โอเคเนี่ยดีกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยนั่นแหละอย่างน้อยเอ้ยได้ตัวบินมาตั้งแต่การสุ่มครั้งแรกเลย ก็ยังดีนะโอเคมา เดี๋ยวไอดีนั้นก็จะเล่นยาวเลยนะ ก็แล้วก็ผมจะสุ่มหาตัวลูเดียสด้วยนะ เพราะว่า อยากได้รู้สึกว่ามันโหดมากนะก็เลย นะนั่นแหละ ตอนนี้ก็คงจะต้องฟาร์มยาวๆอย่างเดียวแหละนะฮะรอจนกว่าจะได้ตั๋วแล้วค่อยไปสุ่มใหม่เพิ่มเติมนะครับผมโอเคครับหลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะฮะตอนนี้มีตั๋วอยู่37ใบสุ่มได้7ครั้งนะฮะมาดูซิจะได้ไหมนะฮะ ถึงไม่ได้ตัวลูเดียสหรือฟิวซี่แล้วก็ตามอย่างน้อยขอตัวดีๆหน่อยอย่างข้าวห่อสาหร่ายก็โอเคนะเอามาเถอะนะคือตอนนี้ตัวอะไรเอามาก็จะใช้ไปก่อนเถอะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ เราก็ยังไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้นนะฮะ เอ้ยเอาตัวดีๆหน่อยสิอย่าเอาตัวพวกนี้มาดิ โอ้โหแต่ละตัว สุดยอดจริงๆนะ เฮ้ยมาน้อย ปึ๊บโอ้โหชุดคลุมผ้าคลุมชมพูเอามาเพื่ออะไรวะเนี่ย แต่ละตัวสุดยอดนะ โอเคก็ขอเวลาไปฟาร์มต่อนะผมเพราะว่า ก็น่าจะต้องฟาร์มอีกยาวพอสมควรเลยผมจะเล่น stage หลักไปเรื่อยๆแบบนี้นี่แหละนะ
The next day.
โอเคครับผมผ่านมันอีก1วันนะผมก็วันนี้เป็นวันที่2นะที่เล่นไอดีนี้นะฮะอ่ะ ผมจะมาทำ quest อันนี้ให้ครบกันนะฮะก็มันน่าจะครบได้ภายในวันนี้นี่แหละนะฮะเพราะว่านี่เพชร300สุดยอดนะเข้าร่วมใน guild raid 1ครั้งก็อ้าวจะยอมเสียเพชร5เม็ดดีไหม คือผมรีบเล่นไปหน่อยอ่ะ ลืมว่ามี quest อ๋อโอเคงั้นยังไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรอ quest อันนี้อีกนะฮะ login 3ครั้งงั้นก็ต้องรออ่ะแต่ว่าถ้าตอนนี้ผมมาถึงเลเวล99แล้วนะฮะอ่ะตัวมี13ใบคือจริงๆผมก่อนนั้นนะผมไม่ได้อัดคลิปแล้วผมก็ทยอยสุ่มเอาไปบ้างผมก็ทยอยสุ่มไปบ้างแล้วนะฮะก็มันได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะฮะ ก็สุ่มไปเถอะนะฮะเนี่ยได้แต่ตัวอะไรมันก็ไม่รู้นะฮะ มันมีโอกาสออกไหมนะฮะถามจริงนะฮะโอเคแต่ช่างมันเถอะนะฮะมาเดี๋ยวเรามาขึ้นเลเวล master เลยดีกว่าซึ่งผมจะเล่นด่านนี้เลยนะฮะ ด่าน ระหว่างด่านนี้กับด่านนี้อันไหนมันได้เลเวลเยอะอันไหนมันได้เลเวลเยอะกว่ากันวะเอาเป็นด่านนี้แล้วกันนะโอเคแล้วก็ใช้เพื่อนนะอ่ะส่วนพวกนี้คือผมกดเพิ่มเพื่อนนะนั่นแหละอยากมีเพื่อนเยอะเพราะว่าจะได้ส่งคะแนนมิตรภาพแล้วเอาคะแนนมิตรภาพเนี่ยมาแลกเป็นไอ้กระป๋องไอ้เนี่ย คือจะบอกกระป๋องน้ำมันลมก็ไม่ใช่ กระป๋อง EP นะฮะโอเคเดี๋ยวใช้นี่แล้วก็แล้วกันนะ อ่ะ แล้วมาดูกันว่าเลเวลจะขึ้นเท่าไหร่คือตอนนี้ผมเล่นไปจนถึงเลเวล ผมเล่นไปจนถึงเลเวล99นะฮะแล้วก็ 99% ด้วยเช่นกันนะฮะมาดูกันว่าตอนจบเนี่ยฮะจบด่านนี้แล้วจะเลเวลจะพุ่งไปถึงเท่าไหร่นะฮะใช้ของแม่งเลย โอเค อ่ะระหว่างนี้ก็รออย่างเดียวนะผมโอเคเรียบร้อยนะผมมาดูซิเลเวลจะขึ้นถึงเท่าไหร่นะมา one two three go เนี่ยมันเป็นอะไรไม่รู้นะ Ranger ช่วงเนี้ยแม่งโหลดอย่างนานโอเคฟึบ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห <laughs> คือผมมีไอ้ด้วยนะ EP 50% นะโอเคปึ๊บโอ้โห9 10เดี๋ยวกี่เลเวลวะเนี่ยน่าจะโอเค11นะครับผมก็อ๋อโอเคแล้วก็ได้เพชรมาเพิ่มด้วยนะฮะผมก็จะมาคอยทยอยเล่นอยู่เรื่อยๆนะครับผมโอเคตอนนี้ขึ้นเลเวลตอนนี้ก็ขึ้นเลเวล master แล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวอะไรเนี่ยถึงเลเวล master 1ก็ช่างมันนะโอเคเดี๋ยวผมจะรอเก็บเพชรให้ครบ 3,000 เม็ดก่อนนะมันน่าจะถึงมันคงโอ้ย ใจเย็นดิวะ มึงมันจะเนื้อเรื่องอะไรนักหนาเนี่ยฮะพอก่อน นี่จะให้เล่นให้ได้ใช่ไหมโอเคนะผมช่างมันนะฮะอ่ะก็ที่เหลือก็แค่รอทำ quest พวกนี้ให้มันเสร็จจนครบนะผมอ่ะแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ผมก็พยายามมาเล่นทุกๆวันนะผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเก็บเพชรให้ครบ 3,000 เม็ดนะฮะพอเพชรอ้าวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อ๋อโอเคพอผมเก็บเพชรครบ 3,000 เม็ดปุ๊บเนี่ยเพชรมันก็น่าจะได้จากตัวนี้เพิ่มเติมแหละนะ ก็ไอ้ที่ตรงเนี้ยถึงเนี่ยแหละเนี่ยเห็นไหมก็น่าจะได้เพชรเพิ่มเติมผมก็จะเล่น stage หลักไปเรื่อยๆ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 นะผมก็เก็บพอเก็บเพชรครบ 3,000 เม็ดพอเก็บเพชรครบ 3,000 เม็ดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอุปกรณ์ตัวนี้กันนะฮะก็อย่างน้อยผมหวัง7ดาวแค่ชิ้นเดียวพอแล้วใน 3,000 เม็ดเนี่ยนะฮะแล้วก็ผม 3,000 เม็ดก็คือมันน่าจะถึงกล่องการันตีใช่ไหมที่มันจะได้เนี่ย กล่องการันตีที่มันสุ่ม15 ครั้งเนี่ยนั่นแหละก็ นั่นแหละเดี๋ยวผมจะค่อยสุ่มตอนเพชรถึง 3,000 เม็ดนะผมอ่ะโอเคก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะฮะก็ขอเวลาไปฟาร์มก่อนนะฮะส่วนตรงนี้ผมว่าผมจะเน้นอัพตัวบินไปก่อนเพราะว่าตัวบินมันช่วยผมได้เยอะนะฮะอ่ะก็แค่นี้แหละครับนะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนน่าจะอีกสักประมาณ 2-3 วัน หรือไม่ก็อาจจะ เคลียร์ตรงเนี้ยจนกว่าจะครบ7วันเลยแล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกทีนึงนะฮะหรือไม่ก็อาจจะเคลียร์ตรงนี้หรือไม่ก็อาจจะรอจนกว่าจะหรือไม่เล็กหนาวะคือ อ่ะมันก็ต้องงั้นอยู่แล้วแหละผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเคลียร์ quest ตรงนี้ครบแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีนะครับอยู่ดีต้องรอเพชรครบ 3,000 เม็ดดังนั้นก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเคลียร์ quest ตรงนี้ครบแล้วเนี่ยผมก็จะสะสมตัวเอาไว้แล้วค่อยมาสุ่มทีเดียวนะแล้วก็ปั้นตัวนี้เป็นร่าง max ด้วยเพราะว่ามันแจกหลายตัวใช่ป่ะอันเนี้ยคือผมไปดูช่องนายศิลปะมาเขาแจก20ตัวอ่ะช่างมันเถอะโอเคครับผมก็ยังไงก็ตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับก็ณตอนนี้ได้ถือกำเนิด Line Rangers ID ใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งเว้ยณตอนนี้ได้ถือกำเนิด Line Rangers ID ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก1 ID แล้วนะฮะก็ เอาไว้เล่นแบบฆ่าเวลาว่ากันเถอะนะเอาซึ่ง ID นี้ผมจะเล่นแบบอีกแนวหนึ่งนะฮะอ่ะอย่างน้อยก็ได้ตัวบินมาก็ยังดีนะผมโอเคครับผมยังไงก็ตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย